หลายแรงมันก็จักจั่งใดเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดอยากนั่นโลด เพราะว่ามัน เราบ่ได้แช่โดนอะนะ เราเคยเฮ็ดล้างตลอด สแตนด์บายไว้ล้าง สแตนด์บายไว้เราก็ล้างตลอดนะ อืม พอแต่เพิ่นหาบมาเนาะ หาบมาขาย ซื้อกินกับข้าวเดะน่ะ ซื้อกินกับข้าวพี่น้อง <coughs> ขนมอัน ของ ของหวานลอดช่องเพิ่นน่ะ เวลาเพิ่นใส่กะทิสดนะ อ่า เพิ่นสิใส่ถ้วยน้อยน้อยดอก ถ้วยน้อยน้อยเพิ่นสิมีถ้วยแก้ว บัดนี้ก็เอาน้ำแข็งใสที่มันเป็น อ่า น้ำแข็งละเอียดน่ะใส่ลงไป อ้าย แซ่บคือหยังนี่ มัน ๆ หวาน ๆ มันหวานแล้วก็ อ่า เย็นเย็นกินกับข้าวพี่น้องสมัยแต่กี้ พี่ตื่นมากี่โมงครับ ตื่นมาหกโมงเลย มื้อเช้านี่ หกโมงครึ่งนะคะ มัก มักสาวรุ่นเอื้อย อ้ายกระท่อม สวัสดีค่ะ โอ้ เพิ่นบอกให้สู้ๆ สู้ จ้า ขอบคุณหลายๆ สู้ขนาดเลย สู้ขนาดเลยสาวเดือน <chuckles> สู้อีหลีพี่น้อง สู้ ต้องสู้เนาะพี่น้องนะคะ ทีนี้พอ <coughs> ตื่นมาหกโมงครึ่ง มื้อ มื้อเช้านี่น้อยๆตื่นก่อนแม่ ตื่นหกโมง ปวดท้องเพิ่นมาเข้าห้องน้ำ เพิ่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นก็เบิ่งโทรทัศน์รอแม่เดะ เบิ่งการ์ตูนรอแม่ พอดีสาวเดือนลุกมาหกโมงครึ่งก็เห็นเพิ่นนอนเบิ่งการ์ตูนรอแม่ แม่ก็รีดผ้ารีดแพรเฮ็ดกิจกรรม อ่า ยามมื้อเช้าให้เพิ่นไปโรงเรียน แต่งตลับข้าวตลับน้ำให้เพิ่นไปโรงเรียนตามระเบียบตามเคยนะคะ อ่า ทีนี้พอตื่น ตื่นมาก็สิซักผ้าซักแพรก็พอดีสายน้ำมันต่อขึ้นมาใส่เครื่องซักผ้า น้ำมันอั่น สายมันอั่นแตกพี่น้อง น้ำเวลาเราเปิดแล้วมันก็ มันอั่นรั่ว มันรั่ว พอดีพ่อใหญ่ก็รอพ่อใหญ่นั่นแหละว่า อั่น ให้เลาพาไปซื้อ อั่น อยู่ อั่น โฮมโปรนะคะ อะไหล่มันอยู่โฮมโปร เพิ่นสิไปธุระแหน่ พ่อใหญ่ว่าสามโมง เก้าโมง สามโมง อั่น เก้าโมงครึ่งน่ะปลุกแหน่เด้อว่าซั้น เลาสิไปธุระเลา เอาเครื่องกาแฟไปส่งเขาเจ้าพร้อม ผมกลัวว่าที่จะไม่มีคนชมผมเลยมาชมครับ ใช่ ไม่มี ไม่ค่อยมีคนชมสาวเดือน ไม่ค่อยมีนะคะ บ่ค่อยมีเท่าใดดอกนะคะ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจกันเด้อนะคะ บ่ค่อยมีเท่าใดได้ช่องสาวเดือน <chuckles> บ่ค่อยมีผู้ใดมาอันนั่นปานใดพี่น้องเนาะ เออ มาชมสาวเดือนแหน่ เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้องป้องปาย <laughs> มาชมสาวเดือนให้กำลังใจสาวเดือนนำแหน่เนาะ นี่ข้างหม้อข้าวเลยเด้พี่น้อง นี่ ข้างหม้อข้าวขอบคุณหลายๆ คุณวีรศักดิ์นะ เพิ่นเป็นห่วง ให้กำลังใจสาวเดือนแล้วก็ อ่ มักสาวรุ่นเอื้อยนะคะอ้ายกระท่อมเพิ่นก็มาให้กำลังใจสาวเดือนเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้านี่ได้นึ่งข้าว ข้าวเหนียวกำลังสุกพี่น้อง พอบัดที่นี่ก็สิส่ายซะเพราะว่า ข้าวเหนียวนี่หม่าไว้แต่เมื่อวานนะ เมื่อวานเวลาเราอั่น เรานึ่งแล้วมันสิสุกเร็วขนาดเลยเพราะว่ามัน เราหม่าโดนเดะเมื่อวานนี่หม่าเบิดมื้อ เบิดมื้ออีหลีเดะพี่น้อง เบิดมื้อก็บ่ได้นึ่งเดะเมื่อวานเลยมาฮอดยามมื้อเช้านี้อีก เอาเย็นออกก่อน สายข้าวสายน้ำจ้า พี่กินอะไรครับ ยังเอ่อกินบักม่วงมื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวส่ายข้าวส่ายน้ำก่อนเด้อ สาวเดือนสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินก่อน จักหน่อยยามมื้อเช้านะคะ เอาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยล้าง ข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวอ่อนๆนะคะข้าวเหนียวอ่อนแรง